แล้ว นี่นี่ กูให้ดู เอานี่นี่กู ไม่ไม่ไม่ นี่นี่
อาจารย์เราไปสปีกเกาหลีมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
เออนี่มีของจริง
เจอเจอ
นี่ กูพูดจนเมื่อยเลยนี่ นี่กูพูดจนเมื่อยเลยนี่เกาหลีนี่นี่ พูดจนเมื่อยเลย กูถ่ายไง กูก็คุยกูถ่ายเสร็จแล้วกูถ่ายเสร็จแล้วกูก็ไปคุยกูพูดจนกูคุยจนเมื่อย ภาษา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 อีสานว่าเมื่อยภาษาละไอ้ภาษาไทยว่าเมื่อย จนเมื่อย เมื่อยจนเมื่อย เมื่อยมือ เมื่อยมือบอกจนเมื่อยเมื่อยมือ ไม่ต้องเสียต้องเสียค่าตกกับกูนี่เมื่อยมือ เห็นไหมหัวดูนะครับหัว ดูนะครับดูนะครับจากจากจาก
เทพศิรินนท์เทพเทพศิรินนท์
จาก ซีดีนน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 นลงเลยนะ
เทพศิริน
เทพเทพเทพศิรินนนทบุรี
ไม่ใช่ไม่ใช่เทพเทพสุรินทร์เทพสุรินทร์
นะ เทพเทพสี เพราะว่าเราเราเราสายตาดีกันเห็นเป็นสี เอออะไรอะไรติดงี้ติดอะไรขึ้นชื่อนะขึ้นชื่อจังหวัดนนท์เลยนะ ไม่เอาไม่เอาจริงจังพี่จริงจัง อ่ะ โอ้โห นี่มันทุเรียนทุกทุเรียนนนท์กูส้มโอ นี่แบบว่าเราไม่คุยกับเรียนเรียนเรียนมาเรียนเรียนเรียนมา
ไม่ใช่แล้วมะนาวแล้วมะนาวส้มโอมลูกเล็ก
ผมเรียนมาครับผมเรียนมา
แถวบ้านเรียกมะนาว
เออแต่ปกติมันจะเป็นนครปฐมนะส้มโอใหญ่ อันเนี้ยนนทบุรีจะเป็นส้มโอน้อย บูลลี่เหมือนเราบอกว่าหมูยอจังหวัดอุบลน้อย เออ มา มาบอกมาบอกว่าหมูยอเล็กบ้านเราไม่ได้หมูยอใหญ่
แล้วพอมาไหมเอาหมูยอมาดิ
เอามาหมูยอเอาจะแท่งได้เอามา เอาแคบหมูแทนได้ไหม ไม่ไม่มีแคบหมูจริง
โอ้ย
แคบหมูไหน
กินเอามา
เอาแคบหมูมา
ไปไปเอาถุงใหญ่มาเลยเดี๋ยวให้น้องเขาหยิบเอา
เออเอาเออถ่ายต่อนะถ่ายต่อนะ เราจะเอาแคบเราจะเอาแคบหมูมาให้นนทบุรีกินว่าแคบหมูอุบลอร่อยไหม
โอ้ยทำไงทำไง
นนท
แต่กินกินแคบหมูเราต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยนะ
รอแป๊บนึง เออเออ
มาเลยมันจะติดคอมันแค้นมันแค้น
เออ อมปริมาณนิดเดียว
แค้น
อ่าเดี๋ยวในช่วงรอแคบหมูแต่มาแล้วมาละเออ มีหลายเครื่องอะเทคนิคแบบเทคนิคเรานครอุบลเราเก่งอ่ะเราทำหลายเครื่อง นี่นี่นี่มายังโอ้ไม่ใช่
มาแล้วมาแล้วแคบหมูมาแล้ว
คนละคนครับคนละนี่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 เอาชิมชิม
แกะเลยแกะเลยจาน
แกะแกะแกะแล้วก็ให้น้องก็ชิมแล้วก็ แล้วก็บอกด้วยอร่อยไม่อร่อย
เอาของไม่ไหลโดนเตะปาก
เออไม่มีไม่มีชิมได้ ชิมชิม
อย่างแรกต้องมาให้ครูกินก่อน
เออชิม เออ
เหมือนเหมือนเหมือนเลย
อ่าดูว่ามีอันดับแรกดูเอาขายสรรพคุณเรา อันดับแรกดูมีน้ำมันไหมน้ำมันทอดมีไหมไม่ใช่ดูมันมีน้ำมันแห้งไหม
ไม่มีแต่แถวบ้านก็ไม่มีไง
อ่าเห็นไหม ดูมันมันไม่มีน้ำมันตกค้างนะ
ไม่ไงปกติมันมีมันชิ้นเล็กไหม
เออ มันไม่ได้แข็งมันไม่แข็งมันมันมันนุ่ม
มันจะไม่หัก
เออ
แต่ที่หักแหละ
นี่ดูความกรอบนี่
มันแพ็ค
นะ
มาไง
อ่ะ
หาหาว่าหักไง
ดูดู อ่ะอ่ะเอาอีก
โอ้ย หมดเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กินคนมือเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้ามาอีก
โอ้ยเนี่ยยืนไปชั่วโมงไม่มีใครเข้าเลย
มันมันจะมีจากวิไลอื่นมาอีก อร่อยไหมค่อยกลับมาใหม่ อุบลนะ
ให้เขาไปให้เขาไปพูดดีกว่าพี่
เอาให้ไปเลยให้ไปเลย
ฮะ
เลยให้เลย
ให้เลยใช่ไหม
ให้ครู
โอ้นี่ครับของเราอร่อยไหมครับ
เขาทำในเครื่อง
เฮ้ยครับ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 
มิสเตอร์มิสเตอร์มิสเตอร์
เกลือเขายังเกี่ยวอะไรไหมครับอ่าอ่าอ่าดังหน่อยชื่ออะไรนะด็อกเตอร์อะไร
ดรบีน
เออด็อกเตอร์เบียน
แปลว่าอะไรบีนแปลว่าอะไร
เบียนมันเป็นโลโก้ของของพี่ชายผม
แต่บีนแปลว่าถั่วเออบีนแปลว่าถั่วนะเกี่ยวอะไร
อ่า เขาชื่อ
ได้แล้วเนี่ย
อันนี้อันนี้ชื่ออะไรครับชื่อเล่นนะ ฮะต้นข้าว
ชื่อแบมค่ะ
แบม ข้าวหอม มีนมีน
ข้าวสองคนเอาหมดเลยครับ
ข้าวสองคน อันนี้ให้ให้ครับ
สองตันเนี่ยให้นะให้แล้วค่ะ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 สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคนให้ คนนี้เป็นคนคุมให้ ว่างๆก็ไปอุบลนะครับหมู